สวรรค์บันดาล ก้าวแต่ละย่าง คือก้าวแห่งความเพียร ทิ้งทุกเวียนวุ่นวายลงเบื้องหลัง ยอดปราสาทเฉิดฉายจะเด่นดัง น้อมฟังธรรมกังวานก้อง ท้องฟ้าและแดนดิน ปราสาทหินพระปัจเจก สำนักสงฆ์วไลยคีรี บ้านซับขอน ตำบลหนองย่างเสือ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี พระอาจารย์ลำหับครูบาเพิ่มบุญ วันนี้เตรียมพื้นที่จะเทปูน บริเวณชั้นล่างของบันไดทางขึ้นปราสาทหิน หลวงตานิดจากภูม่านฟ้ามาช่วยวางแบบเทปูน พระอาจารย์ลำหับครูบาเพิ่มบุญ ออกแบบบันไดทางขึ้น มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของตำนานการก่อสร้างปราสาทหินพระปัจเจก มาชมวิธีการสร้าง มาร่วมบุญร่วมสร้าง มาเป็นส่วนหนึ่งของตำนาน มาชมความสวยงามของการออกแบบสถาปัตยกรรมร่วมสมัย มวกเหล็กก็มีปราสาทหิน จงมีความสุขกับการให้ พระอาจารย์ลำหับครูบาเพิ่มบุญ